ไม่ยากออกไปดิไม่ยาก
ระบำภูไทยสามเผ่านะครับ ที่ท่านได้ชมอยู่นี้เป็นเผ่าแรกนะครับ
เผ่าแรกนะคะเป็นเผ่าสกลนครนะคะ
สกลนครนะครับ
สกลนครบอ
ทางโรงแรมประสานมาว่าเห็นน้องๆแต่งตัวกันแบบนี้แล้วนะครับหลังจากการแสดงเสร็จนะครับ อย่าไปเดินเพ่นพ่านนะครับ เพราะว่าโรงแรมเปิดใหม่ด้วยนะครับ
สำหรับเผ่าสกลนครนะคะจะแตกต่างจากทั้งสามเผ่าก็คือว่าเผ่าสกลนครจะใส่เล็บยาวนะคะเหมือนรำปอบผีฟ้างเคยเห็นไหมคะ
ที่จริงว่าแล้วมันคุ้นๆ
ลักษณะพิเศษของเผ่าสกลนครนะคะ
อ๋อ ก็มันเหมือนกับคนพูดเลยนะ